คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าขา capture หน้าจอเลยนะคะ capture หน้าจอเลยค่ะ capture หน้าจอเลยนะคะเราจะไปกันต่อนะคะ น้อง ไหลตัด น้องมึงหาสิว่าไอ อุปกรณ์อะไรที่มันไลฟ์สดดีที่สุดอันนี้หามาแล้วเหรอ Big Camera Exclusive จัดเซตสำหรับ YouTube Vlogger แม่ค้าไลฟ์สดมันจะชัดเลยใช่ไหม
ชัด
มันจะดีเลยใช่ไหมไม่มีปัญหาใช่ไหม
ดี ดี
จะขายนี่ได้ขายนะได้ตังค์นะ
ได้ ได้
พูดเสียงรู้เรื่องนะ
ได้ก็เดี๋ยวเขาน่าจะจัดระบบเสียงให้ด้วย
แล้วไลฟ์ได้ยาวกว่าเดิมไหม
ยาวนะเพราะว่าได้8 ชั่วโมงอะ
แล้วไม่ดูอ้วนนะในโทรศัพท์มันดูอ้วนตลอดเอาทีเดียวเอาให้จบไปเลยนะ
ไม่นะ อืม
จัดไป
ครับ
กูละเหนื่อยใจชิบเลยแม่งจะขายของจะเปิดร้านจะเปิดร้านไอ้ฝนฟ้าตก
ไม่เกี่ยวไอ้
เกี่ยวอ่ะ
สวัสดีค่ะน้องพิม
สวัสดีค่ะ
น้องพิมจริงๆด้วยโอ้โหก็ดังใหญ่โตมโหฬารมาก
ค่ะคุณพี่มาจากไหนคะ
พี่มาจากนี่ค่ะ Big Camera ค่ะ ทางเราได้รับการติดต่อจากพิมรี่พายไม่ใช่พิมรี่พายปะ
ใช่ค่ะพี่หนูพิมรี่พายเองค่ะ
ใช่ครับตัวจริงตัวจริง
เราได้รับการติดต่อไปว่าน้องสั่งกล้องชุดอุปกรณ์สำหรับทำไลฟ์
อ๋อ อ๋อ
พี่ก็เอาสิ่งนี้ดีๆมามอบให้พร้อมกับนี่เลย product specialist จาก Big Camera มาสอนน้องติดตั้งด้วยน้องเข็นเข้าไปข้างใน
เดี๋ยวผมเข็นเข้าไปข้างในก่อน
อันนี้ทำให้ทุกอย่างเลยนะคะสอนวิธีการใช้ ดูแลการใช้งาน
ถูก เดี๋ยวหนูเซตให้พี่เขาเลยนะน้ำหอมเยอะมากเดี๋ยวแม่รีบดูน้ำหอม เอาเรื่อย
พิมพ์จะปังแล้วใช่ไหม
โอ้โหปังอยู่แล้วแต่อันเนี้ยมันจะทำให้คุณภาพของภาพเสียงความสวยจะเลิศขึ้นมาอีกด้วยกล้องที่เราได้ consult กันว่ามันเหมาะกับน้องพิม
ต้องการอย่างนี้แหละ ไอ้ห่าเราไม่รู้ว่าต้องสั่งที่ไหนถ้ารู้ว่าเป็นอย่างนี้นะสั่งตั้งแต่แรกแล้วตังมีแต่ไม่รู้เรื่องไง
เอาอีกไหมล่ะเดี๋ยวพี่เอาของในรถมาอีกนี่เยอะเลย เอาแค่นี้เหรอ
ติดตั้งให้เลยค่ะแค่นี้พอแล้วค่ะพี่
โอเค
โอเคค่ะ
เออปังจริงว่ะ
จริงๆเสียงในกล้องตัวเนี้ยนะไม่ต้องใช้ไมค์อ่ะก็เลิศอยู่แล้ว
ตัวนี้
แล้วมันมีระบบที่แบบว่าจับใบหน้าเสียงเนี่ยมันจะจับใบหน้าคนเนาะ
ใช่
แล้วมันก็จะตามสมมติพี่บางเนี่ย ตามคุณนะตามพิมพ์เป็นคนซุกซนอยู่แล้วยังไงแบบ นางก็จะแบบแอบตาม
จับอยู่ไงก็จับอยู่
และนางรู้แยกแยะหน้าคนหน้าสัตว์นี้นางแยกได้วัตถุเข้ามานะจ๊ะอันนี้นะคะเป็นสินค้าที่พิมพ์ยื่นเข้าไป เอาออกปุ๊บหน้าชัดทันที
จ้ะ
ไม่ต้องรอระบบประมวลผลชัดจ้าพอเดินหนีนะจ๊ะดังตามจ้าแล้วจะมีเส้นเสียงตามมาโดยตลอดได้ไกลที่สุดประมาณ3 เมตรโดยไม่ต้องใช้ไมค์เลยกล้องตัวนี้เอาอยู่ Big Camera ฟันธง
พี่คะพิมพ์รู้สึกว่าพิมพ์อ้วนมันเป็นปัญหาที่พิมพ์เนี่ยมีมานานมากแล้วว่าลูกค้าเจอตัวจริงพิมพ์เนี่ยบอกว่าผอมกว่าในไลฟ์และพิมพ์นะผอมอยู่แล้วเลยพิมพ์ขายผลิตภัณฑ์ความอ้วนนะคะบอกนี่ผอมแล้วเหรอพิมพ์อยากให้ปัญหานี้หมดไปค่ะมันมีวิธีการแก้ให้มันดูเป็นภาพจริงแล้วดูผอมได้ไหมคะ
จริงๆในโทรศัพท์เนี่ยมันทำได้แต่ว่ามันดูไม่เหมือนจริง ในกล้องเนี่ยมันปรับมันดูมีมิติดูเป็นของจริง แล้ว depth of field ของกล้องเนี่ยมิติมันจะดีกว่าใช่
หมายถึงว่าพิมพ์ได้ภาพที่คมชัด
ครับ
แล้วก็เสียงชัด
เสียงชัด
แล้วก็ดูผอม
ดูเพรียวครับ
ผิวสวย
แน่นอนครับ
เอาค่ะ
จัดเลยครับ
ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วดีขนาดนี้กูทำอะไรอยู่วะเนี่ยโทรศัพท์อยู่ตั้งนาน สวัสดีค่ะคุณกำลังอยู่กับไลฟ์สดของพิมรี่พายขายทุกอย่างฉากนี้เป็นฉากใหม่ล่าสุดค่ะเราทำเพื่อลูกค้าเราเปลี่ยน production ใหม่ทั้งหมดเพื่อให้ลูกค้าได้ชมภาพแสงและสีเสียงชัดภาพคมระดับ HD ก็ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าภาพที่เห็นจริงทุกอย่างกับสินค้านะคะสีไม่มีผิดเพี้ยนนะคะและเสียงเนี่ยชัดรับชมพิมรี่พายแบบที่ไม่สะดุดไม่ติดขัดเราจะพัฒนาระบบไปเรื่อยๆเพื่อลูกค้าทุกท่านค่ะต้องขอบคุณลูกค้าทุกท่านด้วยจริงๆนะคะที่สนับสนุนพิมรี่พายมาตลอดทำให้พิมรี่พายไม่ท้อในการขายของเลยค่ะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะระบบของเราจะดีขึ้นเรื่อยๆเพื่อคุณค่ะแสงชัดสีสวยกล้องหน้าโฟกัสดีเสียงแจ่มปังปังปัง พี่อิ่มในเวอร์ชันน้ำหอมมันต้องอย่างนี้เว้ย นี่คือพี่อิ่ม
เออว่ะ
ความเปรี้ยวความเก๋ความสับความมั่นใจความเป็นผู้นำ
กูโดนแล้ว เอากล้องมาส่งเขา
คุณแม่โอนได้เลยค่ะ
โอนค่ะแม่โอนด่วนแบกกลับไปเยอะกว่าตอนขนมาอีก อยู่กับตอนเนี้ยคนแรกเลยที่ซื้อวันนี้ที่โดนในสตูนี้เลย
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง สตูใหม่กล้องใหม่ทุกอย่างใหม่หมดนะคะคนเฮงซื้อเนี่ยจะต้องเฮงต่อจากนี้ไปเฮงแน่นอน
พอ กูเนี่ยพอ
<laughs>